นู่นครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงครับพี่น้องนั่นรถกระบะ เป็นรถกระบะ โตโยต้าวีโก้ครับผมนะ เพิ่นเดินทางมาจาก แยกส้มป่อยครับผมเสียหลัก ข้ามเลน ข้ามเลนมา ฝั่งตรงข้ามแล้วก็มาชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงครับผมนะ นี่ครับก็เลยเห็นในเสาไฟฟ้านี่เนื่องอยู่แบบนี้พี่น้องนี่นะ คนขับนั้นได้รับบาดเจ็บครับนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยครับผมเหตุเกิดเมื่อ หกโมงเช้าของวันที่สอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมนะบนถนน อุทุมพร-ราษีไศลครับเนี่ยครับตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันโชคจันตการครับผม ครับตอนนี้ก็รถ ก็ยังวิ่ง สัญจรไปมานะครับเนาะ นะครับเสาไฟฟ้าตัวนี้ก็ยัง อยู่ท่านี้พี่น้องนี่นะ โอ้หน้าหวาดเสียวเหมือนกันครับผมนะ ตอนนี้การไฟฟ้าก็ มาแล้วครับผมนะ เดี๋ยวรอดูครับผมนะว่าการไฟฟ้าจะทำแบบไหนครับผม นะครับตอนนี้รถ อ่า เป็นรถกระเช้าครับผมมาทั้งหมดสามคันครับนะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอ่า อ่าใกล้ๆที่เกิดเหตุครับ อ่านี่ครับนะรถกระบะวิ่งจากอ่าแยกส้มป่อยมาครับผมเนี่ยเสียหลักมานี่พี่น้องเนี่ย แล้วก็ชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่ครับผมอ่า นี่ครับ คนขับได้รับบาดเจ็บ หัวแตกพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงก็อยู่ท่านี้เลยครับพี่น้องเนี่ย อ่า นี่ครับ คงจะเนี่ยครับ อืม โอ้หน้าหวาดเสียวมากพี่น้องเนี่ย ตอนนี้ เสาไฟฟ้าน่าจะ ติดสายไฟครับผมนะถ้าไม่ติดสายไฟน่าจะ ลงมาแล้วนะพี่น้องนะ นะครับรถก็ยังวิ่งสวนไปสวนมาพี่น้องนะ อ่า ก็เมื่อสองสามวันก่อนครับผมนะก็เกิดอุบัติเหตุตรงทางโค้งนะครับโรงเรียนหัวช้างครับผมนะ แล้วก็มาวันนี้ครับผมวันที่สองพฤศจิกายนครับ วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับก็เกิดอุบัติเหตุ รถกระบะเสียหลัก นะ กระบะเสียหลักวิ่งข้ามเลนมาชนเสาไฟฟ้าแรงสูง นี่ครับ เหตุเกิดเมื่อ หกนาฬิกาของเช้าวันที่สอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมฮะ ตอนนี้รถเครนมาแล้วครับผมนะ รถเครนมาแล้วครับ โอ้ เครนมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับดู ว่าจะเขาจะทำยังไงครับผมนะ ที่จะเอาเสาไฟฟ้าต้นนี้ลงครับผม รถเครน ขนาดใหญ่ครับผมเนี่ย เดี๋ยวคอยติดตามใน อี พี ต่อไปครับผมนะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเอาเสาไฟฟ้าต้นนี้ลงยังไงครับผมนะตอนนี้รถเครนก็ มา เตรียมการเรียบร้อยครับผมนะเอา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ